บซึ้งใจ ข้าพเจ้าก้มศีรษะลงแล้วพูดว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าเป็นทาสีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน
เมื่อข้าพเจ้าทราบว่า มารี ผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าตั้งครรภ์ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจมาก ข้าพเจ้ารักเธอ ใช่ แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้ แล้วข้าพเจ้าก็ฝัน ในฝันนั้น ทูตสวรรค์มาหาข้าพเจ้า แล้วบอกกับข้าพเจ้าว่า โยเซฟ บุตรของดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนาง เป็นโดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภาระอันหนักหน่วงถูกยกออกไปจากใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความยำเกรง และความจงรักภักดี ต่อสตรีผู้ยิ่งใหญ่นี้ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ เธอจะให้กำเนิดและเลี้ยงดูบุตรของพระผู้เป็นเจ้า และข้าพเจ้าจะมีสิทธิพิเศษที่จะช่วยเหลือเธอ